เหลือเวลาแค่ประมาณ 10 ชั่วโมงนะ ทาง map Pet Sim ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาไปแล้ว วันนี้เรามาแจกฮิวในกิจกรรมลับกันสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ในส่วนของอัปเดตหน้านี่ คือ leak อัปเดตมันไม่ค่อยมีออกมาเยอะทุกคน หลักๆมันก็จะมีแต่แบบเพชรโกทุกคน แต่ว่าแบบเพชรโกมันมีคนเล่นแค่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 10,000 คนอ่ะ ก็ถามว่า map มัน <laughs> พี่ก็ไม่ได้เข้าไปเล่นนานแล้ว map นั้นอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาแจกฮิวในกิจกรรมลับกันสักหน่อยแล้วกันแป๊บนึงนะ แต่ว่าสรุปผลการสุ่มฮิวก่อน คืออาทิตย์นี้คือเราสุ่มฮิวได้หมด16 ตัวใช่ไหมอ่ะ16 ตัว แล้วก็ผ่านมาประมาณ 1 คืน พี่สุ่มฮิวได้เพิ่มอีก 2 ตัวทุกคน ไปเจ้าฮิวสเก็ตบอร์ด 1 ตัวกับเจ้า Fluffy Cat 1 ตัวทุกคน อ่ะ เอาขึ้นไปเลย ได้มาทั้งหมด18 ตัวไปนะ3แจก1 1 2 3 4 5 6แจกทั้งหมด 6 ตัว เดี๋ยววันนี้พี่หาซื้อฮิวเพิ่มประมาณสัก 3 ตัวแล้วกันอาทิตย์หน้าคือเราจะได้แจกฮิวประมาณสัก7 ตัวทุกคน อ่ะ ไป trading plaza กันดีกว่า สำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ AFK เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะมีระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง และสำหรับใครที่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะ ให้ทุกคนกดไปที่ UVP จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เมื่อวานเราบอกว่าเราจะไปซื้ออะไรนะ ลืมคาวี่ดากอนเนาะซื้อไหนสักตัวหนึ่ง ราคาเท่าไหร่ครับอู้19เลยโอ้โหตัวละครติดท็อปไปแท้ซื้อมาหนึ่งตัว โอเค แล้วก็มีตัวอื่นไหมอันนี้ Easter Bunny เหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ค่อยอยากได้ฮิวในอีเวนต์นี้มันมีตัวอะไรบ้างวะ มันมีแค่นี้เหรอเดี๋ยวนะ มันมีฮิว Atomic 1ตัวกับยูนิคอร์นกิจ1ตัวใช่ไหมมี2ตัว Atomic สักตัวนึงแล้วกัน Atomic อ่ะไปทุกคนโอ้โห26เลยเหรอพี่ หากัน 1M ไม่เป็นไรหรอก โอเคเรียบร้อย แล้วก็ฮิวอีก1ตัว เดี๋ยวเอาเป็นกิจกรรมลับแล้วกันฮิวในอีเวนต์นี้มันมีตัวอะไรเข้ามาบ้างวะพี่ลืมอ่ะแป๊บหนึ่งนะพี่ขออนุญาตเข้าไปดูใน leak update ก่อนแล้วกันไอ้เจ้า bear ตัวนี้มันราคาเท่าไหร่วะแป๊บหนึ่งขอดูก่อนอ่ะฮิว อ้าวทำไมไม่มี what แต่ว่าไอ้นี่มันมีนะในหน้าเว็บมันมีมันมีบอกนะทุกคนว่ามีตัวเนี้ยอะไรเจ้า Bobcat อะ Bobcat อ่ะฮะราคา70อ๋อจากจาก area fantasy ใช่ไหม area สุดท้ายราคา70ค่อนข้างแพงเอาเรื่องนะเนี่ยมาไหนๆก็ไหนละ70จริงเปล่า โอ้โห80โอ้70โมนี่หว่าแม่ขี้โมชิบหายเลยคนขายของเนี่ยอ่ะอันนี้เท่าไหร่ครับ75โอ้โหซื้อเลยดิรออะไรโอเคเรียบร้อยอ่ะประมาณนี้ทุกคนไปกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าโอเคงั้นก็ทีนี้คือเราสุ่มคิวได้ 8 19 20 21 ตัว แจก 1 2 3 4 5 6 7 แจกทั้งหมด 7 ตัวในที่หน้า แล้วก็ในส่วนกิจกรรมลับพี่แจกเป็นเจ้าบ๊อบแคทแล้วกันนะอ่ะเอาขึ้นมาเลยครับ1ตัวอ่ะงั้นก็ใน2กิจกรรมลับนะให้ทุกคนนะทายซิว่าปกคลิปนี้เป็นปกคลิปไหนแล้วถ้าสมมติเจอแล้วปุ๊บให้ทุกคนนะเข้าไปดูที่ใต้คอมเมนต์ในคลิปนั้นแล้วก็จะเจอลิงก์2กิจกรรมลับเองอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้ฮะ